หมักโคนผืนนี้เซตนี้เป็นลายแพรวาคุณลูกค้าขาเราสามารถ mix and match ใส่กับได้ ใส่กับผ้าตัดเสื้อแบบนี้ได้หลากหลายเฉดสีมากๆคุณลูกค้าขาถ้านุ่มที่นุ่มเทียบสีให้ก็จะเป็นสีเหลืองทองใช่ไหมคุณลูกค้าขาจะเป็นสีเหลืองเข้มๆแบบนี้ค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อผ้าไปตัดเองได้เลยคุณลูกค้าขาราคาค่าผ้านะคะราคาผ้านะคะคุณลูกค้าขาผืนนี้เนาะเป็นผ้าลายเป็นผ้าฝ้ายหมักโคนคุณลูกค้าขาเนื้อนุ่มๆแบบนี้เลยสัมผัสนุ่มๆคุณลูกค้าที่ชอบเนื้อฝ้ายคุณลูกค้าขาผ้าที่แบบว่ามีเนื้อฝ้ายแน่นๆนุ่มๆคุณลูกค้าเลือกผ้าลายนี้นะผ้าไทยผ้าทอผ้าลายแพรวาคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสีเหลืองคุณลูกค้าขาผืนละ990 บาทผืนละ990 บาทคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าสามารถนำไปตัดผ้าถุงนำไปตัดกระโปรงได้เลยคุณลูกค้าขาเลือกตัดได้ตามใจชอบเลยคุณลูกค้าขางานดีพรีเมียมมากๆเนื้อผ้าหนานุ่มพรีเมียมคุณลูกค้าขาด้านในเป็นแบบนี้ค่ะด้านในเป็นแบบนี้คุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้านำไปตัดนะนุ่มก็ขอแนะนำให้คุณลูกค้านะคะอัดผ้ากาวด้วยนะอัดผ้ากาวเยลลี่บางๆพอคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่สวยใส่สบายค่ะใส่ดีใส่สวยใส่สบายนะคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอเนาะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขาผ้าไทยผ้าทอนะคะผ้าฝ้ายหมักโคลนเนื้อนุ่มค่ะเนื้อหนานุ่มพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าขาผืนนี้สวยนะถ้าเทียบสีคุณลูกค้าขาเราจะใส่กับสีเหลืองเฉดไหนได้บ้างคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะผ้าพื้นนะคะคุณลูกค้าขาจะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอคุณลูกค้าขานุ่มขอแนะนำให้ใส่คู่กันคุณลูกค้าขา เป็นเสื้อผ้าไหมแล้วใส่กับผ้าถุงผ้าฝ้ายจะมีความ match กันไหมคุณลูกค้าขาสวยนะสวยอย่างลงตัวด้วยคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายทำไมนุ่มถึงบอกว่าให้ใส่ให้เลือกใช้ผ้ารุ่นนี้ในการตัดเสื้อคุณลูกค้าขาสวมใส่ออกงานสวมใส่ในวันทำงานรวมไปถึงนะคะสามารถสวมใส่ได้ในชีวิตประจำวันก็ใส่ได้คุณลูกค้าขาเนื้อผ้าดีมากๆซักเครื่องได้สีไม่ตกและที่สำคัญคือรีดง่ายมากๆใช้ไฟอ่อนถึงไฟกลางผ้าก็เรียบแล้วอ่ะคุณลูกค้าขาไม่ต้องใช้ไฟแรงเลยนะคะคุณลูกค้านะยิ่งใช้เป็นแบบว่าเตารีดไอน้ำนี่คือแบบนุ่มมากๆด้วยนะคะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยผืนนี้สีเหลืองค่ะผืนนี้สีเหลืองสวยมากๆถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนลายแพรวาสีเหลืองคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าชอบไหมถ้าชอบสนใจนะคะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาราคาผืนละ990 บาทราคาผืนละ990 บาทค่ะคุณลูกค้าขาเดี๋ยวเราลองมาเทียบกับเฉดสีนะคะที่เป็นผ้าพื้นที่เป็นเฉดสีเหลืองเนาะเดี๋ยวเราลองมาเทียบนะคะกับเฉดสีเหลืองคุณลูกค้าขาให้ดูให้ชมนะคะคุณลูกค้าขาเราสามารถนะคะสวมใส่กับเสื้อนะคะตัดเป็นเสื้อเนาะผืนนี้นะคะสีเหลืองดอกคูณค่ะจะเป็นสีเหลืองที่มีความสว่างสดใสมากๆนะคะเราก็สามารถ mix and match ใส่ได้อยู่ที่เราชอบอยู่ที่เราชอบคุณลูกค้าขาเราสามารถใส่ได้นะคะคุณลูกค้านะสวยค่ะคุณลูกค้าขาติดต่อเข้ามาได้เลยถ้าจะให้ทางร้านตัดให้คุณลูกค้าขาสแกนที่ QR code ตอนนี้เลยค่ะ สแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยรวมไปถึงนี่เลยคุณลูกค้าคะสีเหลืองอ่อนๆสีเหลืองนะคะจะเป็นสีเหลืองรวงผึ้งนะถ้าชอบสนใจก็สามารถเลือกเซตนี้ได้ 1,490 บาทคุณลูกค้าคะของขวัญของฝากจุใจมากๆนะคะมีของขวัญของฝากสุดพรีเมียมมอบให้ด้วยนะคะคุณลูกค้าขาจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มขอเพียงแค่กดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยเท่านั้นเลยคุณลูกค้าคะเซตนี้ก็สวยใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถบอกได้นะบอกว่ารับนะคะเป็นผ้าไทยนะคะลายแพรวาสีเหลืองใช่ไหมแล้วขอเป็นผ้าพื้นแบบนี้เราสามารถเลือกสีได้นะผ้าพื้นไม่จำเป็นจะต้องเป็นสีเหลืองทองเหมือนที่นุ่มใส่แบบนี้นะคุณลูกค้าสามารถเลือกได้เราแบบว่าไม่ชอบเสื้อที่เป็นสีเข้มมากๆคุณลูกค้าขาสีนี้ไฮโซมากสีนี้ไฮโซมากๆคุณลูกค้าขาสีเหลืองมัสตาร์ดค่ะสีเหลืองมัสตาร์ดสวยหรูมากๆคุณลูกค้าขาถ้าชอบสนใจติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขานำไปตัดเย็บได้เลย ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าขาอีกหนึ่งเฉดสีนะคะที่มีความ mix and match กันก็คือสีเหลืองทองนั่นเองคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายถ้าชอบนะคะเสื้อที่เป็นเฉดสีเข้มๆคุณลูกค้าก็เลือกผืนนี้ไปละกันเนาะคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยสั่งซื้อเฉพาะผ้านะคะไปตัดผ้าถุงไปตัดกระโปรงวันนี้คุณลูกค้าขาราคาผืนละ990 บาทหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะเลือกซื้อนะคะเฉพาะผ้าตัดเสื้อก็ราคาผืนละ490 บาทคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะสั่งซื้อ1เซต1,490 บาทของขวัญของฝากที่คุณลูกค้าจะได้รับนะคะมีถุงผ้าค่ะ มีผ้าเช็ดมือค่ะมีผ้าพันคอขาวม้าพร้อมเลยคุณลูกค้าคะปลายฝนต้นหนาวนี้คุณลูกค้าขามีผ้าพันคอขาวม้าไปให้คุณลูกค้าได้ใช้ด้วยนะคะใช้อยู่บ้านเนาะอากาศเย็นๆตอนช่วงเช้าเราก็สามารถนำมาใส่ได้หรือว่านะคะคุณลูกค้ามีทริปเดินทางท่องเที่ยวนะคะในช่วงฤดูหนาวนี้คุณลูกค้าขาก็มีผ้าพันคอขาวม้าแถมไปให้ใช้เพิ่มเติมด้วยนะจ๊ะพี่ๆขาขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะชื่นชมชื่นชอบสินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านนะคะชื่นชอบนะคะผลิตภัณฑ์นะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าถุงนะคุณลูกค้าขาเสื้อที่นุ่มใส่ก็จะเป็นความยาวเสื้อเป็นงานผ้าไทยทรงครอปนะคะความยาวเสื้ออยู่ที่18นิ้วค่ะวันนี้นะคะสวมใส่กับเสื้อนะคะแขนยาวนะความยาวอยู่ที่21นิ้วความยาวแขนข้อแขนนาฬิกาคุณลูกค้าขาใส่เสื้อข้อแขนนาฬิกาแบบนี้เวลาใส่นาฬิกาจะสามารถเห็นนาฬิกาได้ด้วยคุณลูกค้าขาความยาวแขนอยู่ที่21นิ้วค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะสามารถติดต่อสั่งซื้อติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยถ้าชอบเสื้อหรือว่านะคะอยากสั่งตัดผ้าถุงนะคะคุณลูกค้าขาวันนี้ที่ใส่อยู่จะเป็นผ้าถุงป้ายปิดค่ะผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าเคยใส่แต่ซิปหลังขอเป็นซิปหลังได้ไหมได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะทางร้านเรานะคะตัดเองตัดใหม่ด้วยนะคะจัดทำให้ได้เลยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะชอบเสื้อทรงนี้แต่อยากได้แค่แขนสั้น 8.59 นิ้วคุณลูกค้าก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าค่ะหรือว่าจะชอบเป็นแขน3ส่วนนะคะที่เลยข้อศอกมาความยาวจะอยู่ที่ประมาณ17นิ้วนะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะชื่นชอบนะคะชุดไทยชุดไหนคอลเลกชันไหนที่นุ่มสวมใส่ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะเดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะคะคุณลูกค้าค่ะในไลฟ์สดช่วงต่อไปในรีวิวสินค้าช่วงต่อไปจะมีผ้ารุ่นไหนแบบไหน มา mix and match สีกันนะคะคุณลูกค้าขาให้มีความสนุกสนานกับคอลเลกชันกับไอ้นี่เลยคุณลูกค้าขาเนาะเหมือนคอนเซปต์นะคะเป็นคอนเซปต์ที่เราพูดกันบ่อยๆที่เราได้ยินจนคุ้นหูก็คือผ้าไทยใส่สนุกก็คือการเลือกเฉดสีผ้าถุงกับเฉดสีเสื้อนะคะให้มีความแตกต่างกันใส่ออกมายังไงให้แบบว่าดูสวยนะคะขอเพียงแค่ง่ายๆคุณลูกค้าขา trick ง่ายๆเลยข้อแรกค่ะขอแค่ว่าเป็นเฉดสีเดียวกันเช่นสีเหลืองนะคะผ้าถุงเป็นเฉดสีเหลืองแบบนี้เราก็เลือกนะคะเลือกเสื้อ หรือว่าเลือกผ้าที่ตัดเสื้อแบบนี้ให้มันเป็นเฉดสีเหลืองแค่นั้นเองคุณลูกค้าขา trick ง่ายๆนะคะในการ mix and match สีนะคะผ้าไทยใส่สนุกนี่แหละคุณลูกค้าขาเนี่ยเหมือนที่นุ่มให้ดูตอนนี้เห็นไหมคะเห็นผ้าที่อยู่ด้านหลังใช่ไหมเป็นผ้านะคะพื้นสีนะคะอันดับแรกเราเลือกผ้าถุงเราชอบผ้าถุงก่อนอันดับแรกเราดูที่ผ้าถุงก่อนนี่ค่ะคุณลูกค้าขาเราเลือกผ้าลูกนี้ไปตัดผ้าถุงใช่ไหมจากนั้นคุณลูกค้าขาเรามานะคะร่วมสนุกด้วยการนี่เลยคุณลูกค้าขาเลือกผ้าสีพื้นนะคะไปใส่กับผ้าถุงผืนนี้คุณลูกค้าขาซึ่งเราสามารถใส่ได้นะคะกับทุกเฉดสีเลยนะคะของสีเหลืองแบบนี้คุณลูกค้าค่ะนี่แหละมันเป็นความสนุกนะคะของการสวมใส่ผ้าไทยแล้วก็คือเราสามารถนะคะ mix and match ได้หลายสีอย่างเงี้ยอ่ะโอเคใส่ได้อย่างเงี้ยใส่ได้4เฉดสีเลยอยู่ที่ว่าเราจะชอบนะคะเสื้อนะคะที่เป็นเฉดสีไหนแค่นั้นเองคุณลูกค้าคะเฉดสีอ่อนเฉดสีกลางๆพาสเทลอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นแบบเฉดสีเข้มก็ได้นะคะคุณลูกค้านะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยติดต่อสั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้เลยกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะ เสื้อทรงไทยจิตรลดาสวยๆคุณลูกค้าค่ะ 1,390 บาทนะคะเลือกใช้เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอนะคะสีเหลืองดอกคูณนะคะคุณลูกค้าค่ะเป็นสีเหลืองที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆค่ะตัดเย็บพรีเมียมเลยคุณลูกค้าค่ะสำหรับคอลเลกชันนี้ค่ะคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะคะคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะชื่นชอบเสื้อทรงนี้ใช่ไหมคะคุณลูกค้าค่ะสีเหลืองดอกคูณสีเหลืองดอกคูณเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆคุณลูกค้าชอบสนใจสามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลย 0890416008 ในวันนี้คุณลูกค้าคะชอบไหมคุณลูกค้าใส่รอบอกเท่าไหร่นะคะคุณลูกค้าแจ้งรายละเอียดไซส์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านตัดให้นะคะ รวมไปถึงนี่เลยคุณลูกค้าคะกับผ้าถุงผ้าไทยกับผ้าถุงผ้าไทยผ้าฝ้ายหมักโคลนทอเครื่อง2ตะกอคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอนะคะคุณลูกค้าคะเนื้อพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าสามารถซักเครื่องได้เลยซักเครื่องได้สีไม่ตกลายไม่ลอกคุณลูกค้าขาผ้าถุงป้ายปิดค่ะผ้าถุงป้ายปิดคือลุกนั่งสบายไม่ต้องกลัวโป๊เลยคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่สบายค่ะด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงเรียบร้อยคุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยสำหรับผ้าถุง 1,290 บาทวันนี้โปรโมชั่นพิเศษสุดๆสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะสั่งตัดชุดไทยนะคะคุณลูกค้าขาสั่งตัดชุดไทยสีเหลืองนะคะวันนี้ 2,500 บาท 2,500 บาทกับลายขอลายใหม่คุณลูกค้าขาลายขอลายใหม่นะคะสีเหลืองดอกคูณนะคะเซตนี้เลยนะคะประกอบไปด้วยเสื้อแล้วก็ผ้าถุง 2,500 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสั่งตัดในวันนี้นะคะโอนมาจำ 1,500 บาทอีก 1,000 บาทเก็บเงินไปทางหน้าบ้านได้เลยรวมไปถึงอย่าลืมแจ้งรายละเอียดเข้ามาด้วยละกันคุณลูกค้าคะ 0890416008 หรือว่านะคะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR code ที่อยู่ตรงนี้ได้เลยคุณลูกค้าคะสแกนที่ QR code ที่อยู่ตรงที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้ได้เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ผ้าตัดชุดมีหลากหลายคอลเลกชันมากๆ ผ้าตัดชุดมีหลากหลายคอลเลกชันมากๆ ให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปกันนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันค่ะ กดติดตามกด Subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทย ทางร้านของเรามีผลิตภัณฑ์สินค้าเยอะแยะมากมายนะคะ ให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปกัน ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตาม เดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะคะ คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวรอดูรอชมนะคะ จะมีชุดไทยสวยๆนะคะ รุ่นไหนแบบไหนมาให้ดูให้ช็อปอีกบ้าง รอดูรอชมเลยจ้า เสื้อผ้าไหมสีเหลืองมัสตาร์ดสวยๆ คุณลูกค้าขาทรงนี้นะคะ ทรงคอจีนกระดุมห่วง ทรงคอจีนกระดุมห่วงแขนยาวคุณลูกค้าขาค่าผ้า พร้อมค่าตัด 1,390 บาท 1,390 บาท ถ้าคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุ่มตัดให้นะคะ คุณลูกค้าขาเริ่มต้นที่อก 32 ค่ะ ตัวนี้ทรงนี้นะคะของคุณพี่สวิตนะคะ ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋าขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยเนาะคุณพี่สั่งตัดชุดไทยกับร้านแม่มะลิผ้าไทยวันนี้ คุณพี่เลือกใช้นะคะ สีเหลืองมัสตาร์ดสีเหลืองมัสตาร์ดเป็นอะไรที่สวยแล้วก็ดูแพงมากๆ คุณลูกค้าขาสีเหลืองมัสตาร์ดสวยดูดีมากๆ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าก็สามารถเลือกตัดได้เลยนะคะ คุณลูกค้าชื่นชอบสนใจงาน pattern ของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยคุณลูกค้าขากับวันนี้ทรงคอจีนแขนยาวทรงคอจีนแขนยาวสวยพรีเมียมมากๆ สวยพรีเมียมมากๆค่ะ คุณลูกค้าคะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟ 1,390 บาท 1,390 บาท คุณลูกค้าเองก็สามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลย งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ500 บาท งานสั่งตัดมีโอนมัดจำ500 บาท คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลย ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตาม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะจ๊ะพี่ๆจ้า